ใครใส่ชุดขาวมาเสียค่าปรับ โยมยืนขึ้นก่อนถวายความเคารพ พระเจ้าอยู่หัวก่อน อันเต ปะหุงสหัสสมภินิมิตสาวุทันตัง อิเมขลัง ราชเตนะมารัง จานาทิธรรมวิตวะมุนินโด ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังยัง อาชิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุโหตุเตชยมังมุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังยัง ยาวัติจากมัสเทวสุดารุนันตัง เมตังปุเสกวิธินาชิตวา เป็นกิจวัตรของชาววัดบ้านโง้งที่ปฏิบัติอย่างนี้
มะ เอตานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ วะโตอะระหะโตสัมมา สุขายะ
ยิ่ง โดยเฉพาะท่านผู้ว่าเป็นผู้นำซึ่งก็ ที่ผ่านมาก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ทำในช่วงออกพรรษา ทำเฉพาะในพรรษา เพราะว่าท่านนี้ก็เริ่มทำมาหลายเดือนแล้ว เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งทางพระพุทธศาสนา คือว่าอันวันอาสาฬหบูชา แปลว่าการบูชาวันเพ็ญเดือนแปด อาสาฬหะแปลว่าแปด คือเป็นวันตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาคือทรงแสดงธรรมะเป็นครั้งแรก หลังจากที่ตรัสรู้แล้วสองเดือน เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาวันวิสาขบูชาทรงตรัสรู้ ตรัสรู้ได้เจ็ดวันก็ทรงพักผ่อน อิริยาบถอยู่ตามต้นไม้ เจ็ดสัปดาห์สัปดาห์ละเจ็ดแห่งเจ็ดเจ็ด สะดวกที่ ศีลท่านทั้งหลาย เรานึกถึงว่าไม่ต้องมีก็ได้ แต่ที่เราต้องมีกฎหมายเพื่อ ป้องกัน คนประพฤติผิดเพื่อต้องการให้ปฏิบัติตามศีลเช่นอย่างน้อยศีล
สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัน วิวันชัยเยสัพพะทานัง
ท่านที่มีพระหัตถ์โตนะครับขอเชิญครับ
สัพพะ ลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ รักขันตุ
ทุกท่านครับ
สั
มีพระหัตถ์โต
เน รัสมิ
ขอเรียนเชิญพระหัตถ์โต
พระพุทธคุณัง
ขวาด้านหน้าพระสงฆ์
เนรัสมิ พระธรรมเมต
น้อม ถวายครับ
วะหากุลาปริปุเรนติสาสังกปา จันโทปนรโสย วิวัญจันตุสัพพโร
ขาเดียวเหนียวดินลมบางคนก็ยกแขนขึ้นบนฟ้าเป็นยี่สิบเมษายนยกแขน รีดเล็บมือยาวเป็นคืบ บางคนไม่เคยตัดผมเลย อ๋อบางคนก็ยืด นักปฏิบัติธรรมผู้หวังความพ้นทุกข์ไม่ควรเข้าไปซ่องเสพไม่ใช่ทางตรัสรู้มีสองอย่างเขาเรียกว่าทางสุดโต่ง หนึ่งกามสุขานิกาโยนะการพัวพันที่อยู่กับกามวัตถุอารมณ์ การอยู่กับลูกกับแฟนการอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่ใช่ทาง
ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาเตียมมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะขาโตภะคะ วตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัส
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิ เรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ